ถ้าหากคุณเคลื่อนที่ด้วยความเร็วมากกว่าแสงจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อคุณมองขึ้นไปบนท้องฟ้าในยามค่ำคืน คุณเคยคิดหรือไม่คะว่า ดวงดาวที่คุณเห็นนั้นคือภาพจากอดีตกาล อาจจะเป็นภาพจากเมื่อร้อยปีก่อนหรือล้านปีก่อนก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าดวงดาวนั้นอยู่ห่างไกลไปมากเพียงไร และเหตุที่เป็นเช่นนี้ก็คือ แสงต้องใช้เวลามากในการเดินทางมาจากดวงดาวมาถึงตาของเรานั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นดาว X อยู่ห่างจากโลก แปด ปีแสง นั่นหมายถึงแสงจากดาว X ใช้เวลาเดินทาง แปด ปีกว่าจะเดินทางมาถึงโลก และถ้าหากคุณเคลื่อนที่เร็วกว่าแสงล่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้น ยกตัวอย่างเหตุการณ์สมมุตินะคะว่า ในวันที่อากาศปลอดโปร่ง คุณกำลังนั่งดื่มกาแฟอยู่ในที่โล่งแจ้ง ซึ่งมีแสงแดดส่องถึงตัวคุณ อนุภาคของแสงที่มากระทบตัวคุณ มันจะสะท้อนขึ้นไปบนอวกาศและถ้าคุณเคลื่อนที่ตามลำแสงนี้ไปพร้อมกับนำกล้องดูดาวสักตัวหนึ่งที่มีกำลังขยายมากๆไปด้วย เมื่อคุณเคลื่อนที่เร็วกว่าแสงและแซงลำแสงนี้ไปแล้ว คุณตั้งกล้องดูดาวส่องดูลำแสงที่จะมาถึง สิ่งที่คุณมองเห็นก็คือตัวคุณเองที่กำลังนั่งดื่มกาแฟ นั่นหมายความว่าถ้าเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่มากกว่าความเร็วแสงจะสามารถมองเห็นอดีตได้ ทุกวันนี้นักวิทยาศาสตร์ได้ตระหนักแล้วว่าแสงเป็นสารที่ลึกลับที่สุดชนิดหนึ่งในจักรวาล ในอดีตเมื่อ สามร้อยสามสิบ ปีก่อนนี้ ไอแซค นิวตันเชื่อว่าแสงประกอบด้วยอนุภาคเล็กๆที่เคลื่อนที่ไปในแนวเส้นตรง ดังนั้นเวลาแสงตกกระทบกระจก มันจะสะท้อนในลักษณะเดียวกันกับเวลาลูกบอลชนกำแพง แต่ในปี สองพันสามร้อยสี่สิบห้า โทมัสยังได้แสดงให้โลกประจักษ์ว่าแสงมีธรรมชาติเสมือนคลื่น เพราะเวลาเรารวมแสงมันสามารถหักล้างหรือเสริมกันได้ เช่นเดียวกับคลื่นทั่วไป อีกทั้งสามารถเลี้ยวเบนเวลาเคลื่อนที่ผ่านใกล้ขอบของวัสดุ เหมือนการเคลื่อนที่ของคลื่นน้ำในสระ ซึ่งมุมมองนี้ได้รับการยืนยันโดยเจมส์ เคิร์ก แม็กเวลล์ ซึ่งเป็นผู้ที่ได้พบว่าแสงเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดหนึ่ง เพราะมันมีทั้งสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กในตัวของมันและสำหรับแสงที่ตาเรามองเห็นนั้น จะมีความยาวคลื่นตั้งแต่ สี่ร้อย ถึง เจ็ดร้อย นาโนเมตร แต่การทดลองศึกษาคุณสมบัติของแสง ขณะทำปฏิกิริยากับสสารเมื่อต้นคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ นี้ กลับทำให้นักฟิสิกส์ตระหนักว่าแสงสามารถแสดงคุณสมบัติของคลื่นหรืออนุภาคได้ ซึ่งมันจะแสดงคุณสมบัติด้านคลื่นหรืออนุภาคก็ขึ้นกับสิ่งแวดล้อมและสถานการณ์ที่เราทดลอง ส่วนชาวบ้านนั้นก็รู้ว่าแสงมีความเร็วที่สูงมาก จนไม่มีสสารหรือใครในจักรวาลจะมีความเร็วเท่า และแสงไม่อยู่นิ่ง คือมันจะเคลื่อนที่ตลอดเวลา และนักเรียนก็รู้ว่านักวิทยาศาสตร์ใช้ความเร็วแสงเป็นตัวกำหนดความยาวมาตรฐานหนึ่งเมตรเป็นต้น เคยสงสัยกันไหมคะว่าถ้าเราสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วเท่ากับแสง การรับรู้เวลาของเราจะเป็นเช่นไร ซึ่งบางคนอาจจะพอทราบมาบ้างแล้วว่า ยิ่งมีความเร็วมากขึ้น เวลาของนักเดินทางก็จะเดินช้าลง เมื่อเทียบกับผู้สังเกตการณ์โดยแสงนั้นเป็นทั้งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าและอนุภาคที่เรียกว่าโฟตอน ซึ่งจากประสบการณ์ณความเร็วของอนุภาคโฟตอน พวกมันจะไม่รับรู้ถึงการมีอยู่ของเวลา ซึ่งนี่ขัดต่อแนวคิดที่ควรจะเป็นในการรับรู้เวลาของสมองเราอย่างถึงขีดสุด และที่น่าทึ่งไปไม่แพ้กัน ก็คือณความเร็วแสงอนุภาคโฟตอนก็จะไม่รับรู้ถึงระยะทางด้วย นี่ก็หมายความว่าจากมุมมองของเรา แม้จักรวาลจะถือกำเนิดขึ้นมาจากบิ๊กแบงร่วมกว่าหมื่นล้านปี และแสงจะเดินทางมาไกลนับหมื่นล้านปีแสงแล้ว แต่จากมุมมองประสบการณ์ของอนุภาคโฟตอนที่อยู่ใกล้กับจุดเริ่มต้นของบิ๊กแบง พวกมันกลับไม่รู้เลยว่านั่นคืออะไร หรือระยะทางนั่นคืออะไร เพราะสิ่งเหล่านี้มันไม่มีตัวตนสำหรับพวกเขา ซึ่งจากความรู้ของความสัมพันธ์ในอวกาศและเวลานี้ เราก็ต้องขอบคุณทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ที่ช่วยให้เราได้เข้าใจว่าเวลาและระยะทางนั้นมีความเชื่อมโยงกันอย่างยากที่จะแยกออกไปจากกันได้ ทุกวันนี้นักวิทยาศาสตร์และนักเทคโนโลยีทุกคนรู้ดีว่าการรู้ความเร็วแสงอย่างถูกต้องเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมาก สมการ E เท่ากับ เอ็ม ซี ยกกำลังสองของไอน์สไตน์แสดงให้เห็นว่าหากเราทำให้มวล M กิโลกรัมของสสารสลายหายไป เราก็จะได้พลังงาน E จูล ซึ่งหาได้จากการเอา M คูณด้วยความเร็วแสงหรือ C ยกกำลัง และในทางตรงกันข้าม หากเรากำจัดพลังงาน E จูล เราก็จะได้สสารที่มีมวล M กิโลกรัม หรือในกรณีทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษของไอน์สไตน์ซึ่งระบุว่าใครก็ตามที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสม่ำเสมอไม่ว่าจะเคลื่อนที่เข้าหาหรือออกจากแหล่งแสง เขาก็จะวัดความเร็วของแสงได้ สองร้อยเก้าสิบเก้าล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด เมตรต่อวินาทีเสมอ นอกจากนี้ทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษยังมีบทบัญญัติอีกว่า มนุษย์ไม่สามารถออกแรงผลักวัตถุจนวัตถุมีความเร็วเท่าแสง ทั้งนี้ก็เพราะเวลาวัตถุมีความเร็วมวลของมันจะเพิ่ม และเมื่อมันมีมวลมากขึ้น แรงที่จำเป็นในการผลักมันก็มากตามไปด้วย และเมื่อวัตถุมีความเร็วใกล้แสง มวลของวัตถุก็จะมากมหาศาล ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเราต้องออกแรงมากจนหาที่สุดมิได้ ซึ่งเราไม่มี ยกตัวอย่างเช่น ขณะที่อิเล็กตรอนมีความเร็วเท่ากับ เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 ห้าเปอร์เซ็นต์ ของแสง มวลของมันได้เพิ่มมากเป็น หนึ่งพัน เท่าของมวลขณะอยู่นิ่ง หรือในการวัดระยะทางระหว่างโลกกับดวงจันทร์ ถ้าเรารู้ว่าที่แสงเดินทางจากโลกถึงดวงจันทร์แล้วสะท้อนกลับมาสู่โลก หากคูณเวลาดังกล่าวด้วยความเร็วแสงแล้วหารด้วยสอง เราก็จะรู้ระยะห่างระหว่างโลกกับดวงจันทร์ทันทีเป็นต้น ถ้าเราต้องการเดินทางไปสักที่หนึ่งในอวกาศ และเราต้องการเดินทางด้วยความเร็วที่สูงมากๆ เมื่อถึงจุดหนึ่งที่ความเร็วของเราใกล้แสง นาฬิกาของเราจะเริ่มเดินช้าลงกว่าคนบนโลกมาก อีกทั้งเรายังสามารถเดินทางไปสู่เป้าหมายได้เร็วกว่าที่คาดการเอาไว้ แน่นอนว่าตราบใดที่เรายังมีมวลเราก็จำเป็นต้องการพลังงานเพื่อมาผลักดันให้กับยานอวกาศ ในขณะที่คนบนโลกจะเห็นว่ายานอวกาศของเราได้เดินทางไปสู่เป้าหมายได้ตามเวลาที่กำหนด ซึ่งนี่ก็จะทำให้ครั้งที่นักเดินทางอวกาศได้ย้อนกลับมาโลก พวกเขาก็จะรู้สึกว่าระยะเวลาของการปฏิบัติภารกิจท่องอวกาศในครั้งนี้มันใช้เวลาน้อยกว่ามาก เมื่อเทียบกับศูนย์ปฏิบัติการบนโลก ซึ่งจากประสบการณ์เข้าใกล้กับความเร็วแสงนี้ เวลาที่เราใช้เดินทางก็จะน้อยลง รวมถึงระยะทางก็จะสั้นลงด้วย ซึ่งเราอาจจะเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าค่าของตัวเลขเข้าใกล้ศูนย์ไม่ว่าจะเป็นเวลาหรือระยะทาง แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายนะคะ ที่เราคงจะไม่มีวันรับรู้ถึงประสบการณ์ของเวลาและระยะทางเข้าใกล้ศูนย์ได้เลย เนื่องจากเทหวัตถุมีมวลใดๆก็ตามในอวกาศ จะไม่มีทางเคลื่อนที่ได้เร็วเท่ากับแสงหรือเร็วกว่าแสงได้ เพราะหากเราเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่าแสง มวลของเราจะเพิ่มขึ้นเป็นอนันต์ รวมถึงความต้องการของพลังงานที่จะไปเร่งให้กับยานอวกาศ ก็จะเพิ่มขึ้นเป็นอนันต์ด้วยเช่นกัน แต่สำหรับอนุภาคโฟตอนพวกมันสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วเท่ากับแสงอยู่แล้ว แม้ตำราเรียนจะเคยบอกกับเราว่าอนุภาคโฟตอนจะใช้เวลาอย่างน้อย หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ปี เพื่อเดินทางออกมาจากใจกลางของดวงอาทิตย์ไปสู่พื้นผิว จากนั้นมันก็จะเดินทางต่อมาถึงโลกในเวลาประมาณ แปด นาที ด้วยระยะทาง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านกิโลเมตร แล้วก็ออกไปจากระบบสุริยะของเรา และเดินทางข้ามอวกาศไปอีกไกลนับพันล้านปีแสง แต่สำหรับประสบการณ์รับรู้เวลาและระยะทางของอนุภาคโฟตอนนั้น ระยะทางทั้งหมดที่ได้กล่าวมาข้างต้น พวกมันกลับรู้สึกเพียงประมาณว่าตัวเองเพิ่งจะได้กระโดดออกมาจากอะตอมตัวที่แล้วไปสู่อะตอมที่อยู่ใกล้ที่สุดเท่านั้นเอง เราลองมาจินตนาการกันดูเล่นๆไหมคะ ว่าถ้ามนุษย์เราสามารถเดินทางได้ในระดับความเร็วเท่ากับแสง หรือราวๆ สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อย กิโลเมตรต่อวินาทีแล้วล่ะก็ เราจะสามารถเดินทางไปดาวต่างๆในระบบสุริยะได้ด้วยเวลาเท่าไหร่ สำหรับการเดินทางที่ใกล้ที่สุดคือการเดินทางไปยังดวงจันทร์ที่ใช้เวลาเพียง หนึ่งจุดสาม วินาทีเท่านั้น ต่อมาด้วยดาวศุกร์ราวๆ สองจุดสาม นาที และดาวอังคาร ห้าจุดหนึ่ง นาที ส่วนดวงอาทิตย์ก็ใช้เวลาเพียง แปดจุดสามสอง นาทีเท่านั้นเอง ส่วนการเดินทางไปยังดาวเคราะห์ที่อยู่ไกลๆ เช่นดาวเนปจูน ก็จะใช้เวลาราวๆ สี่ ชั่วโมง และดาวพลูโตก็ประมาณ สี่จุดหก ชั่วโมงเท่านั้น ถ้าเราสามารถเดินทางได้เร็วเทียบเท่ากับแสงจริงๆ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ แต่ไม่แน่นะคะว่าในอนาคตเราอาจจะทำได้จริงก็ได้ เพราะในความเป็นไปได้ของเทคโนโลยีต่างๆในอนาคตก็มาจากจินตนาการของเรากันทั้งนั้น เหมือนที่ไอน์สไตน์เคยกล่าวเอาไว้ว่า จินตนาการสำคัญกว่าความรู้นั่นเองค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ แล้วอยากให้มีคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว